สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นเทพทันใจ รวยทันใจเทพทันใจรวยทันใจงวดวันที่16มิถุนายน2567เลขเด่นเทพทันใจเลขหน้าปกเด่น369นะคะ369ส่วนเลขท้ายสีแดงนะคะเด่น1แล้วก็2เลขเด่นเทพทันใจตัวเด่นมักจะเข้านะคะโดยเฉพาะเลขหน้าปกนะคะหน้าปก369แอดคิดว่าคงจะมี3นะคะคงจะมี3เทพทันใจนั้นเด่น3คำชะโนดก็เด่น3เช่นกันนะคะเด่น32นะคะคำชะโนดเด่น32แต่ว่าเทพทันใจนั้นเด่น369นะคะถ้าเปิดมาหน้านี้นะคะเทพทันใจนั้นเขาจะเด่น32เหมือนกับคำชะโนดเนาะอาจารย์กรุงเก่าเด่น3นะคะมี35 37แอดชอบ35นะคะชอบ35อาจารย์หงสามา2นะคะมี23เนาะซึ่งตรงกับไอ้คำชะโนดงวดที่แล้วคำชะโนดก็เข้านะคะเทพทันใจนั้นเข้าแต่ตัวเด่นงวดนี้อาจารย์กรุงเก่าเด่น3อาจารย์หงสาเด่น2นะคะนี่คือตัวเด่นของเขานะคะถ้าเด่น3ก็มี35 37 937ถ้าเด่น2ก็มี23 27แล้วก็927นะคะเทพทันใจมักจะเด่น3นะคะนี่เทพทันใจเด่น3คำชะโนดก็เด่น32นะคะเทพทันใจรวยทันใจเด่น3รอง6แล้วก็9ถ้า3มาก็มี38 39 30นะคะของเทพทันใจนะคะ38 39 30ถ้า6มาก็มี68 69 60ถ้า9มาก็มี89 79แล้วก็19นะคะนี่คือเลขเด่นเทพทันใจรวยทันใจนะคะงวดที่แล้วเขาก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะเทพทันใจรวยทันใจเข้าแต่ตัวเด่นนะคะพระธาตุชเวดากองก็เด่น3เช่นกันนะคะชเวดากองก็เด่น3เช่นกัน ก็มี31แล้วก็36นะคะ มี31แล้วก็36เทพกระซิบ เทพกระซิบ บอกโชคนะคะเทพกระซิบบอกโชค เด่น0นะคะเด่น0แล้วก็5เด่น0 5ดับ4นะคะเทพกระซิบ บอกโชคดับ4ถ้า0มาก็เป็น50นะคะ ถ้า3มาก็53 35ถ้า0มา แอดคิดว่าหน้านี้คงจะเข้านะ ท่านโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดคิดว่าหน้านี้คงจะเข้าเนาะ ล่าง53บน50เนาะ แอดคิดว่าหน้า เทพกระซาบ กระซิบบอกโชคคงจะเข้านะคะ เพราะว่าเขา เลขเด่นของเขาตรงกับเลขที่ฮีโร่เนาะ มี00 01 05 07 09แอดชอบ05นะคะ0550แล้วก็3553นะคะ หรือนอกนั้นท่านจะชอบตัวไหนเราไม่ว่ากันนะคะ เลขเด่นเทพทันใจ งวดนี้ จากแอดสังเกตนะคะคงจะเด่น3เนาะ เด่น3แล้วก็เด่น2ถ้าเด่น2ก็มี20มี20 21 26นะคะถ้าเด่น7ก็มี70 71 76เลขเด่นเทพทันใจ เขาจะเด่นเหมือนกับคำชะโนดเนาะ เขาจะเด่นเหมือนกับคำชะโนด คำชะโนดเด่น3กับ2เทพทันใจ ก็เด่น3กับ2เช่นกันโดยเฉพาะเลขให้โชค จากพระธาตุ เด่น28 29นะคะ เด่น28 29เด่น2มี20 21 23มี70 71 73นะคะ แอดชอบ0นะคะชอบ0ชอบ0550เพราะว่า5มา 100% นะคะ เรามาวิเคราะห์เลข หน้าปกของเทพทันใจนะคะ เลขหน้าปกของเทพทันใจ เด่น3มาแรงนะคะเด่น3มาแรง ทีนี้พอเด่น3มาแรงแอดก็เลย จะ เปิดไปหาเลข3นะคะว่า3ตัวไหนเข้านะคะ3ตัวไหนเข้า นี่ค่ะส่วนมากก็จะเป็น369นะคะ369หรือจะเป็น936นะคะอันนี้คือเลขบนเนาะ นี่3มาแรงนะคะ เป็น36 35 36 37ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็เอามาวิเคราะห์เนาะ ว่าเลขเด่นเทพทันใจ ถ้าเข้า3ก็มี3อะไรบ้าง นะคะ ก็มี35 36นะคะ37แล้วก็38 39นะคะ ก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขเด่น มากที่สุดของเทพทันใจก็คือเลข3นะคะ เราก็เอา3ไปพิจารณานะคะ เอา3ไปพิจารณา แต่ว่าแอดชอบมากที่สุดก็คือเลข35นะคะ โดยเฉพาะเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ เลข35 36นะคะ เลขงวดนี้เทพทันใจเด่น3นะคะ935 936นะคะ โดยเฉพาะหน้านี้แอดก็จะ ฟันธงไปที่เลข5335นะคะส่วนบนก็จะฟันธงไปที่เลข0นะคะ ก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์ หรือกดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ